เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล 86 ปี เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เนเจอร์กิฟร่วมแสดงมุทิตา ถวายหนังสืออารยธรรมโลกกว่า 501 เล่ม ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ดร.กฤษดาจางใจมนพร้อมครอบครัวจางใจมนร่วมแสดงมุทิตาสักการะแด่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เนื่องในพิธีฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 86 ปี ถวายหนังสืออารยธรรมโลก เขียนโดยพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณ หรือดร.นายแพทย์สมชายฐานวุฒโธ ซึ่งบันทึกประวัติศาสตร์เหตุการณ์สำคัญที่มีผลต่อการดำรงอยู่ของผู้คนในอดีต สู่การมองเห็นอนาคตต่อไปอีก 100 ปีข้างหน้า เนื้อหากว่า 763 หน้า จัดพิมพ์ถวายเป็นมุทิตาสักการะจำนวน 501 เล่ม พร้อมถวายผลิตภัณฑ์สุขภาพเนเจอร์กิฟต์จำนวน 1,543 กล่อง